แล้วก็ให้พี่น้องได้ขอบคุณพระเจ้าในช่วงเวลานี้ครับ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติในวันนี้นะคะอ่าก็วันนี้ก็ดีใจอีกอาทิตย์หนึ่งที่ได้มานมัสการพระองค์นะคะวันนี้ก็โอ้ดีใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้มาเหมือนกันเพราะว่าอ่ารถไอ้รางน้ำมันมันรั่วรั่วมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะพี่น้องจนอ่าช่างว่าทำไมกล้าขี่โอ้ยเขาบอกว่าไม่กลัวระเบิดไม่กลัวมันลุกไฟลุกหรืออะไรก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าไม่ให้เราเป็นอะไรเราก็ไม่เป็นอะไรนะคะขอบคุณพระเจ้าก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ที่จริง เราคิดว่าเราจะไม่ได้มาเพราะว่ากลัวรถซ่อมไม่เสร็จก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนแรก คุณพ่อประสิทธิ์เอารถไปซ่อมไปหาช่างที่ไหนก็ช่างไม่อยู่เพราะว่าเราขาดการอธิษฐานขอต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ก็คิดอยู่ว่า จริงๆทีนี้ก็วันใหม่มาก็ มานั่งอธิษฐานอธิษฐานให้พระเจ้าช่วยในการที่จะเอารถไปซ่อมก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเลือกให้เราได้ซ่อมรถในสถานที่พระองค์ทรงเลือกให้เพราะว่า ครอบครัวนั้นก็เป็นครอบครัวลูกพระเจ้าเหมือนกันก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราซ่อมรถในราคาของพระเจ้าที่ให้เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาช่วยดูแลช่วยเหลือให้ ทุกอย่างดีหมดพร้อมหมดทุกอย่างก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้มาวันนี้ถึงแม้ พี่น้องเราบางคนจะไม่ได้มาก็ขอก็ขอบคุณพระเจ้าอีกแล้วค่ะขอพระเจ้าได้รับเกียรติวันนี้น้องอาร์ตเขาก็ไปสอบสอบอะไรไม่รู้ที่บ้านกระแชงใหญ่ก็คงเป็น มมปลายช่วงสุดท้ายพอดีก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ก็พี่น้อง มีพระพรไหมคะมีพระพรที่จะมาถวายเกียรติแก่พระเจ้าในวันนี้ถ้ามีก็เชิญพี่น้องออกมานะคะก็ขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติในวันนี้ พระศูนย์มีไหมคะ ยังไม่มีก็ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าก็ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะตลอดอาทิตย์สองอาทิตย์มานี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลี้ยงดูข้าพเจ้าไม่เคยกระวนกระวายเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่กระวนกระวายจะมีหรือไม่มีข้าพเจ้าก็ไม่ทุกข์ร้อนอะไรเพราะว่า ต่อให้ฝนตกกี่อาทิตย์สักวันหนึ่งฝนมันก็พายุนี่มันก็จะผ่านพ้นไปข้าพเจ้าคิดแบบนั้นมันที่หน้าบ้านห้าไร่ของข้าพเจ้าน้ำท่วมเต็มหมดข้าพเจ้าก็ไม่สนใจเหลือเท่าไหร่ข้าพเจ้าก็จะเอาไม่เหลือก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณพระเจ้าเอ่อเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ก็ขอให้พระเจ้าเลี้ยงดูเราในแต่ละวันให้มันผ่านพ้นไปแค่นี้เราก็ดีใจแล้วก็มีเรามีจิตใจที่วันอาทิตย์ข้าพเจ้า ไม่ว่าจะลำบากหรืออะไรข้าพเจ้าไม่เคยที่จะมา นมัสการพระเจ้าข้าพเจ้ามีมีจิตใจแบบว่า ใครใครจะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรเหมือนพระพระธรรมฟังมาในรถวันนี้ถ้าเราติดที่เขา เราก็ มันก็ยากนะคะเราอย่าไปติดที่เขาเหมือนอาจารย์เราฟังพระคำอาจารย์มาโนดเพราะว่าบางครั้งเราก็ติดที่เขาบางครั้งก็ให้เราเตะตัดเขานั้นทิ้งบ้างเพื่อเพื่อว่าเรานั้นจะไม่มีอุปสรรคเพราะว่าบางทีเขามันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันเหมือนกวางกวางตัวผู้นะคะพี่น้องกวางตัวผู้มันจะมีเขาอาจารย์ก็เปรียบเทียบว่าจะกวางตัวผู้มันจะมีเขาเวลาจะวิ่งอะไรไปที่ไหนมันก็จะเจออุปสรรคเขามันก็จะไปอะไรไปเกี่ยวไปอะไรกับเถาวัลย์มันจะวิ่งไม่ไม่เร็วเหมือนกวางตัวเมียเพราะฉะนั้นให้เราเป็นเหมือนกวางตัวเมียบอกเนี่ยเราไปไปที่ไหนเราจะไม่ไม่เจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆก็ให้เรามีแบบ
ไม่ติดเขา
ไม่ติดเขาเลยนะพี่น้องข้าพเจ้าก็ฟังแล้วข้าพเจ้าโอ้
แม้จะโดน แม้จะโดนไล่ล่า
เหมือน เหมือนวันนี้ก็ ก็มี
เราก็ไม่ติดเขา
ครอบครัวน้องอูแล้วเขาติดที่เขาก็เลยมาไม่ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าโอ้ฟังนี่เขานี่มันยิ่งใหญ่มากนะพี่น้องเขานี่เป็นอุปสรรคกับ คริสเตียนเหมือนเหมือนเราแบบนี้บางทีก็ติดที่เขามาไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าที่เรายัง ตัดเขาทิ้งได้บ้างแต่ยังไม่หมดบางทีก็ขอบคุณพระเจ้านะคะฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ถ้าไม่มีพระพรมีอยากจะโอ้ขอบคุณพระเจ้าค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะก็
ติดที่เขา
เอ่อขอบคุณสำหรับคำหนุนน้ำใจผ่านการนำอธิษฐานแล้วก็แบ่งปันพระพรด้วยค่ะ
โดน เออ
นึกถึงตอนที่ไปสวนสัตว์อะค่ะแต่ว่ากวางที่มันเพิ่งสลัดเขาอะค่ะเขามันแดงๆเหมือนแบบว่ามันเป็นตุ่มขึ้นมาเลยอะค่ะหนูไม่เคยเห็นหนูเพิ่งมาเห็นเนี่ยตอนอายุสามสิบกว่าๆแล้วเนี่ยแต่ว่าเออมันมันดูมันดูเจ็บเนาะมันเหมือนแบบมันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าระหว่างเป็นแผลกับตายอะค่ะเลือกเป็นแผลดีกว่าสรรเสริญพระเจ้าก็อยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องงานนะคะก็คือว่า ตอนนี้ค่ะมีโปรเจกต์ยาวๆอยู่สามโปรเจกต์ที่เข้ามา <laughs> ก็ แบบตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยได้นอนค่ะเพราะว่าคือมีสมาธิในการทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็ก็จะจะรีบทำงานทีนี้เนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าที่กำหนดคลอด เบอร์สองเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ประมาณปลายเดือนตุลาซึ่งมันเหมือนสิ่งที่ท้าทายว่าจะต้องทำให้มันเสร็จ <laughs> ก็จริงๆแล้วอะโปรเจกต์นึงเนี่ยเขาให้ deadline ว่าต้นเดือนธันวาแต่ก็คุยกับเอ่อผู้ว่าจ้างว่าเออเนี่ยค่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดหลังปะหลังเดือนพฤศจิกาแล้วหนูว่าหนูน่าจะแบบ ทำงานได้ช้าก็เลยแบบว่าโอเคเราเราหมายไว้ในใจแล้วว่าเราตั้งใจจะทำให้เสร็จ <laughs> ภายในเดือนตุลาฮาเลลูยาแล้วก็อีกโปรเจกต์นึงก็เออ ปะเขากำหนดวันมาก็คือสิ้นเดือนนี้ก็รู้สึกว่า ทั้งทั้งสามอันเนี่ยเราจะต้องทำให้มันมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาจ้างเราเขาก็อยากจะเห็นความคืบหน้าเราไม่สามารถทำชิ้นนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำชิ้นต่อไปได้ก็เออรู้สึกว่าอืม ขอบคุณพระเจ้าที่ทุกๆวันมีเรื่องตื่นเต้นแล้วก็มีความท้าทายแล้วก็มีเรื่องให้พึ่งพาพระเจ้าค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะเย้
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำพระพร ก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลืออาจารย์หมูหยองให้มีกำลังสู้ๆนะคะเหมือนเหมือนนกอินทรีแบบนี้ค่ะแข็งแกร่งเหมือนนกอินทรีก็ขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่มีก็จะเป็นช่วงถวายทรัพย์นะคะพี่น้องก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องเราทุกคนที่จะ ร่วมกันถวายแก่พระเจ้า ไม่ใช่การเรี่ยรายนะแต่พระเจ้าจะ ให้แบบว่าพระเจ้าไม่อยากได้เงินทองของเราหรอกพี่น้องแต่พระเจ้าอยากดูความสัตย์ซื่อของเราว่า เรามีความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าแค่ไหนพระเจ้าไม่อยากได้เงินทองของเราหรอกแต่พระเจ้าจะ ดูว่าเรา มีใจที่จะแบ่งปันไหมอะไรแบบนี้แหละค่ะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะฮาเลลูยา
ร้องเพลงด้วยครับให้เราช่วงอ้าวผู้นำนะพระผู้นำโปรแกรมร้องเพลงหน่อยครับ เพลงอะไรร้องได้
เพลงอะไรนะ
วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดีจงชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญและร้องเพลงสรรเสริญวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้จงชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญวันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้ง
ไว้ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าเราเราจะกล้าขึ้นเรื่อยๆและเราจะร้องเพลงได้ดีขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ
ข้าพเจ้าก็อยากร้องเหมือนกันค่ะพี่น้องแต่ของประทานด้านร้องเพลงไม่มีเพราะว่าร้องไปก็เสียงหมดไปเลยแบบนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าก็ จะมาอธิษฐาน
อธิษฐานเผื่อทรัพย์
เผื่อทานเผื่อทรัพย์ในวันนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะแต่พระเจ้าวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณถวายเกียรติแก่พระองค์ในวันนี้ขออวยพรให้กับลูกของพระองค์ที่ได้ถวายคืนแก่พระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะอวยพรให้ลูกของพระองค์ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆขอให้เจริญในหน้าที่การงานการเงินขอพระเจ้าเพิ่มพูนขอพระเจ้าที่จะอวยพรมือทุกมือและขอพระเจ้าที่จะทรงนำให้เรามีถวายมากยิ่งกว่านี้นะพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราในวันนี้ขอให้ ขอให้ทุกอย่างที่ทุกบาทที่เราถวายไปได้ไปใช้ในภารกิจของพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติในวันนี้ลูกอธิษฐานโมทนาพระคุณในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา